สวัสดีครับ ช่วงนี้หน้าฝนรั้วต้นไม้ถ้าใช้กรรไกรแบบนี้ตัด ก็คงจะไม่ได้งานกันนะครับ เหนื่อย กว่าจะตัดเสร็จเหนื่อยแน่ ผมมีตัวช่วยมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มาดูกันครับ เป็น ROWEL นะครับ เครื่องตัดแต่งกิ่งไม้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้า เรามาลองดูกันนะครับ การใช้งานง่ายมากเลยครับ นะครับ เพียงแค่กดสวิตช์ตัดเราจะได้งานขึ้นเยอะเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนต้อง ฝนตกเยอะ ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตไวครับ เนื่องจากน้ำในออกซิเจนจะเยอะ ถ้าเราใช้กรรไกรมือแบบแบบเมื่อสักครู่เนี้ย กว่างานของเรากว่าจะเสร็จก็ พอดีเลยครับ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น เมื่อยแขนอีกต่างหาก ตัวนี้ช่วยงานได้เยอะเลยครับ จะตัดจะแต่งกิ่งทรงพุ่มจัดให้อ่าเป็นแนวตั้งแนวนอนเราเราเราจะทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ ลองดูกันนะครับ ซึ่ง ตัวนี้สามารถปรับองศาการปรับมุมในการจับของเราได้ครับ โดยการกดแล้วเราหมุนเอาครับ หมุนเพื่อจะปรับองศาในการบิดข้อมือของเราจะได้ไม่ต้องเมื่อยมือเวลาเราเราถ้าเกิดไม่มีตัวเนี้ย เวลาเราต้องพลิกซ้ายพลิกขวา มันก็จะทำให้เราเมื่อยมือ แต่ถ้าเกิดมีตัวนี้มันจะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ เพียงแค่กดตรงนิ้วโป้งผมครับ แล้วก็หมุนแค่นั้นเองครับ มันก็จะเข้าล็อกของมัน ซึ่งอันนี้ก็จะสะดวกสำหรับองศาในการทำ ซึ่งตัวช่วยตรงนี้ ระบบตัวนี้มันจะมี safety สองตัวคือ ต้องกดพร้อมกันสองครั้ง สองจุดนี้นะครับ ถึงจะใช้ ใช้งานได้นะครับ ไม่งั้นเครื่องมันจะไม่ทำงาน มันเป็นระบบ safety ให้ให้ความปลอดภัยของเราด้วยนะครับ ดูนะครับ งานของเราก็จะ สะดวกรวดเร็วขึ้นเยอะเลยครับ ดูจากการใช้งานนะครับ ครับ สะดวกรวดเร็วเสร็จงานแล้วครับ สนใจสั่งซื้อในลิงก์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ